One to one violin lesson ลูกก็คือการเรียนหรือคลาสเรียน lesson ในที่นี้ก็คือคลาสเรียนนั่นเอง one to one ก็คือตัวต่อตัวนั่นเอง ตั้งแต่ระดับ beginner อ่ะ0ถึง100เลยอ่ะ advanced คือสุดยอด fully qualify หรือ qualify คือ ที่ซึ่งมีคุณสมบัตินั่นเอง ให้โทรอันนี้ในช่วง weekday อันนี้คือเวลาถูกไหมลูก อันนี้คือวัน โอเค เพราะฉันตอบข้อไหนลูก These classes are unsuitable if you have just start playing violin. คลาสนี้เนี่ย unsuitable คือไม่เหมาะสม ถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นไงลูก เพิ่งเริ่มเล่นไวโอลิน If you need to, you can contact ถ้าเกิดคุณนั่นเนี่ยคุณติดต่อคุณครูเนี่ยในเวลาไหนก็ได้ในช่วงวันหยุดจริงไหมลูก ไม่ใช่เพราะมันมีช่วงเวลามาให้แล้ว ไม่ใช่วันหยุดหรือ weekday คือวันธรรมดา เพราะฉะนั้นตอบข้อ 4 ลูกถ้าเกิดคุณสนใจ class individual individual ในที่นี้ก็คือ one to one นั่นเองลูก แปลว่าส่วนบุคคล you should ring this number ก็คือโทรไปได้เลยนะคะ เพราะมีเบอร์ไว้ให้ โอเค เรียบร้อย จบ part ที่ 4 นะคะ โอเค และ 5 ข้อสุดท้ายลูก ใน part นี้ก็จะเป็น grammar อีกหนึ่งครั้งลูก เป็นการเติมคำ โดยคำตรงนี้ที่ใส่ได้ไม่เกิน 3 นะลูกนะ ดูดีๆ นี่คือหมายเหตุนะลูก This summer I spent my holiday verb 2 ฉันใช้เวลาในวันหยุดของฉันเนี่ย ในโคซิกา ตรงนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า went แทนแต่ก็เป็น verb 2 เหมือนกัน tense ไม่เปลี่ยนความหมายไม่เปลี่ยนนะคะ อ่ะที่เรามาดูลูก ข้อ 46 ลูก The island of Corsica lies in the Mediterranean near the island of Sardinia อันนี้เป็นสถานที่เป็นการบอกตำแหน่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า Corsica is a Mediterranean island เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเป็นส่วนขยาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นประโยคนำส่วนขยาย เติมได้3คำลูก Island เป็นสถานที่ เพราะฉะนั้นคำที่ใช้เชื่อมในการขยายมีหลักๆของมันก่อนเลยก็คือ where which ก็ได้ หรือจะเป็น that ก็ได้ลูก ต่อมาข้อ 47 ลูก there are there are แปลว่ามี ถูกไหมลูก There are many beautiful beaches and mountains คู่ขนานกัน มีชายหาดแล้วก็มีภูเขาเนี่ยเยอะเลย เพราะฉะนั้นโคซิก้าต้องอะไร เปลี่ยนจาก many เป็น has นั่นเองลูก มีชายหาดที่สวยงาม แล้วก็ภูเขาที่สวยงามนั่นเอง You can have diving lesson there คุณสามารถลูกจริงๆมันก็คือ you can นั่นแหละ เพราะฉะนั้น you can อะไรลูก you can learn to dive คุณสามารถเรียนรู้ที่จะดำน้ำได้ที่นั่น learn ต้องตามด้วย to infinitive นะลูกนะ Corsican cooking is different from cooking in other parts of Europe เขาบอกว่าการทำอาหารในแบบ Corsicans เนี่ยจะแตกต่างจาก part ส่วนอื่นๆของยุโรป แก้ใหม่เป็น Corsican เนี่ย cooking is not อะไรลูก is not the same as cooking in other part ลูก หรืออะไรอีก is not as similar ก็ได้ลูก หรือ is not as identical ก็ได้ลูก ที่แปลว่าเหมือนกันหรือคล้ายคลึงกัน กับ cooking ใน part อื่นๆ และข้อ 5 ลูก I really enjoy my holiday so I return to Corsica soon ฉันเนี่ย enjoy มากเลย ดังนั้นแหละ ฉันก็เลยรีบกลับ ฉันก็จะไม่ใช่รีบกลับ ฉันจะกลับไปในไม่ช้า ก็คือจะกลับมาอีกนั่นเอง I will return to Corsica soon อะไรลูก I really enjoy อันนี้เป็นผล อันนี้เป็นเหตุ เพราะฉะนั้นตรงกลางควรจะเป็น because นั่นเอง โอเคนะคะ